สวัสดีค่ะผู้ฟังผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันนภพันธ์พรายพันธ์และทีมงานสวทภูเก็ตค่ะมาพูดคุยกับทางท่านนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ถึงแนวนโยบายในการขับเคลื่อนพัฒนาพื้นที่เทศบาลเมืองกะทู้รวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัยค่ะให้อยู่ดีมีสุขในทุกช่วงเวลานะคะมีหลากหลายกิจกรรมค่ะที่ทางเทศบาลเมืองกะทู้ได้จัดกันมาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะเสริมทักษะเสริมสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้ดิฉันอยู่กับท่านวรรณยุทธสุทธิกุลท่านนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ อย่างที่เกริ่นค่ะท่านนายกว่า แนวนโยบายของเทศบาลเมืองกะทู้โดยโดยโดยตลอดระยะเวลาการบริหารมาเนี่ยเน้นในเรื่องของการพัฒนาทุกช่วงวัยและพัฒนาทุกกลุ่มด้วยไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆทราบมาว่ามีอยู่หนึ่งโครงการที่มีการขับเคลื่อนพัฒนาในเรื่องของอาชีพระยะสั้นเป็นการเสริมทักษะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงของกลุ่ม ใกล้ๆสูงวัยหรืออาจจะเป็นกลุ่มวัยทำงาน
คือเทศบาลกะทู้นะครับก็มีประชาชนอยู่ ประมาณ สามหมื่น เศษนะครับ
อืม
ก็ สามหมื่น เศษก็ประกอบด้วย เด็กเล็ก เอ่อเป็นทารกหรือว่าเป็นเด็ก เอ่อเป็นเยาวชนเป็นนักเรียน
ค่ะ
แล้วก็วัยทำงานแล้วก็วัยมีครอบครัวแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับมันก็หลากหลายแต่เทศบาลกะทู้ก็
อืม
ต้องเล็งเห็นนะครับว่าแต่ละกลุ่มอาชีพแต่ละกลุ่มเป้าหมายมันไม่เหมือนกัน
อืม
เออก็เรื่องเด็กก็ เน้นในการเรียนจะทำยังไงให้เรียนดีที่สุด
อืม
ส่วนที่ไม่เป็นห่วงที่สุดคือช่วงเวลาทำงานวัยทำงานนะครับคือเป็นวัยเขาที่แข็งแรงมากที่สุดซึ่งเทศบาลก็ไม่ต้องช่วยอะไรเขามากเพราะเขายังใช้เวลากับการทำงานแล้วก็ร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่
อืม
ส่วนต่อจากนั้นไม่ว่าเป็น แม่บ้านที่
อืม
มีครอบครัวแต่ต้องอยู่บ้าน
ค่ะ
นะครับคนชนกลุ่มนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ว่าเทศบาลกะทู้ต้องไปดูแลเขา
อืม
ไม่ว่าผู้สูงอายุ หรือ ชมรม ผู้
กลุ่มสตรีอ่าอ่า
ผู้พิการผู้อะไรเราก็ต้องแบ่งแยกกัน
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็โครงการเทศบาลกะทู้ก็ทำว่า ไม่ใช่โครงการอาชีพระยะสั้นนะครับ
อืม
คืออยากให้มีแม่บ้านที่อยู่บ้านไม่มีรายได้หรือ มีรายได้น้อย จะมาทำอาชีพเสริมให้เขา
มี ค่ะ อื ม
นะครับทำอาชีพเสริมให้เขาเพื่อ ได้พัฒนาการมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งเป็นการที่จับต้องได้จริง คือ ทางเทศบาลกะทู้ก็มีแนวคิดว่าจะตั้งชมรมสตรี ในสังกัดเทศบาลกะทู้ก็เลยเนี่ย ทำงานร่วมกับกองสวัสดิ์นะครับเปิดโครงการ ตั้งชมรมสตรีก็เปิดรับสมัครมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานะครับ เปิดรับสมัครมาก็เราก็คิดตั้งเป้าว่าแค่ประมาณสัก เอ่อยี่สิบสามสิบคนที่สตรีที่มีครอบครัวแต่อยู่บ้านเฉยๆไม่มีอาชีพทำ
อืมค่ะ
เราก็พยายามจะทำอาชีพให้เขามีรายได้ถึงไม่มากก็มีอาชีพนะครับ เพื่อตอบแทนให้เขาใช้เวลาว่างที่มาทำเพื่อ
อือหือ
เอ่อ ไม่ไม่เวลาว่างที่ผ่านไปเฉยๆแล้วก็มีมีค่าตอบแทนนะครับถึงไม่มากก็จริง ก็เลยตั้งเป้าไว้ก็เปิดรับสมัคร ที่ตั้งเป้าไว้ประมาณหกสิบคนแต่ตอนนี้มาสมัคร หนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับ
คูณสองไปเลย
ซึ่งมากกว่าที่แล้วก็มาสมัครเรื่อยๆแต่ผมก็บอกกองสวัสดิ์ว่าให้เบรกไว้ก่อนนะเพราะชุดแรกเรายังทำให้เป็นรูปธรรมยากถ้า
อือหือ อ่าฮะ
ถ้าคนเยอะมากขึ้นเราก็ทำยาก
อาจจะดูแลยาก
ครับ
กับเป้าหมายที่เราวางไว้ก็คือหกสิบคนเราได้เห็นแล้วแหละว่าอ่าเป็นรูปธรรมยังไงประสิทธิภาพเป็นยังไงการตอบรับจะเป็นยังไงเราอยากได้แค่เป้าหมายแค่หกสิบคนแรกก่อน
ก็ก็พอได้ ร้อยเศษนี่เนี่ยเราก็เราก็เบรกไว้ก่อน
ต้องขยับ
ก็ประชุมนัดแรกที่ผ่านมานะครับก็เลือกประธานเลือกเอ่อกรรมการ
อ่าฮะ
แล้วก็ เป็นที่ปรึกษาอีกสองคนนะครับกรรมการเก้าคน ผมก็อยากว่า คือไม่ไม่ใช่ว่า จะให้เขาเลือกกันเองเพราะเลือกกันเองร้อยกว่าคนมันจะเป็นปัญหายุ่งยากว่าแบ่งกัก
อือหือ อืม
แบ่งฝ่ายแบ่งพวก
อ่าฮะ
ผมเลยตั้งขึ้นมาเองชุดนี้คือผมรับผิดชอบเป็นเป็นชุดนำร่อง
อืม อือหือ
นะครับ ชุดนำร่องก็ตอนแรกก็มีโครงการว่าจะ มีอาชีพอย่างสองอย่างที่คิดไว้นะครับ
ค่ะอือหือ
ก็ขึ้นจอวีดิทัศน์ให้เขาดูว่าอย่างนี้ชอบไหมก็มีสองโครงการคือสานกระถางจากเส้นใยพลาสติกที่เป็นขยะที่เขาทิ้งนะครับ
อือหือ อ่าค่ะ
สานกระถางหมายถึงว่าสานกระถางสำหรับปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้
อ่าฮะ
สามารถยกไปตรงไหนก็ได้ไม่ว่า พืชที่ว่าเราใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าไปโหระพา กะเพราแมงลัก พริกอย่างนี้สามารถปลูกได้แล้วยกไปกระชับสามารถปลูกที่บ้านได้
อือหือ อ่า
คือเราให้ทำตัวนี้แล้วอีกตัวหนึ่ง ก็ มี เอาขวดพลาสติกนะครับขวดน้ำพลาสติกมาทำเป็นไม้กวาด ไม้กวาดซึ่งไม้กวาดตัวนี้ซึ่งเทศบาลก็ใช้เยอะอยู่แล้ว
อ่า
เพราะกองสาธารณสุขจะซื้อกับบุคคลภายนอกมาใช้อยู่เป็นประจำซึ่งเป็นไม้กวาดที่ทำด้วย ก้านมะพร้าวนะครับซึ่งมันก็สึกหรอบ่อย แต่พอไปเห็นผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ที่ทำขวดจากพลาสติกเราได้สองทางคือยิงนกทีเดียวได้สองตัวนะครับคือขยะ กำจัดขยะที่เป็นขวดพลาสติกด้วย
ค่ะ
แล้วมาเอาทำเป็นไม้กวาด
อือหือ
คือลูกค้าของเราก็กระทรวงสาธารณสุขอย่างเงี้ยไอ้กอง
สำกองสาธารณสุขอ่า
กองสาธารณสุขอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี เราก็เล็งเป้าไว้ว่าที่อบต ทุกที่ที่ในภูเก็ตเนี่ยจะเป็นลูกค้าของเรานะครับ
เปิดตลาดให้ด้วยเลย
ครับเพราะเขา กลุ่มสตรีเขา มีหน้าที่ทำ
อ่าฮะเราก็หาอืม
แต่การตลาดเราต้องช่วยเขานะครับ
อ่า ก็เป็นมุมมองหนึ่งในการที่นอกเหนือจากเสริมอาชีพให้กับกลุ่มสตรีที่อยู่บ้านเป็นช่องว่างอยู่แล้วว่าเออเนี่ยมันมีช่วงเวลาของคุณว่างที่คุณมารวมกลุ่มกันก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพของคุณได้หารายได้เข้ามาได้พอเป็นกลุ่มสตรีในการดูแลของเทศบาลเมืองกะทู้เราก็มองเลยว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่จะมาต่อยอดแล้วก็มีตลาดรองรับอย่างเช่นไม้กวาดทางมะพร้าวที่กองสาธารณสุขก็คือการกวาดถนนนี่แหละการทำความสะอาดเนี่ยใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็ท่านนายกบอกว่าเอ๊ะมันก็สึกหรอง่ายซื้อไปใช้ไปแล้วก็หมดไปแต่ถ้ามีไม้กวาดพลาสติกที่ไปเห็นแล้วมีการคุ้มค่ามากกว่าและเราก็มีปริมาณขยะพลาสติกอยู่ในมือเราอยู่เพราะว่าเทศบาลเมืองกะทู้เนี่ยมีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางอย่างเห็นได้ชัดนะคะมันก็จะสานต่อต่อยอดโครงการแต่ละโครงการเชื่อมโยงกันได้ด้วย
คือขยะกระทู้โดยเฉลี่ย วันละห้าสิบตันนะครับ
อืม
ต้องถามว่าส่วนนี้ช่วยได้มากไหม ก็เป็นสิ่งที่เริ่มที่ดีไม่ว่าเป็นเส้นพลาสติกหรือขวดพลาสติกมันก็เป็นขยะส่วนหนึ่งนะครับแต่ถามว่าเรามาต่อยอดได้พอประชุมสตรีกลุ่มสตรีครั้งแรก
อืม
ก็มีแนวคิดบางคนก็ไม่อยากทำไม้กวาด เขาไม่อยากทำกระถางเขาอยากทำยาหมองเขาก็แบ่งกลุ่มไปเออเราก็มาคิดเออยาหมอง
อืม
ทำได้ก็โอเคแล้วถามว่าต่อยอดได้ยังไงยาหมอง ผมบอกเลยว่าเป็นของชำร่วยสำหรับงานศพได้นะครับซึ่งวัดกระทู้วัดในกระทู้ก็มีสองวัดซึ่งเฉลี่ยคนตายประมาณห้าหก
อ่านศพอ่า
ห้าหกศพต่อเดือนนะครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นช่องทางที่สามารถจำหน่าย ไอ้เครื่องยาดมยาหมองนี้ได้ซึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์ของคนในพื้นที่และเราไปขายที่ราคาถูกกว่าทางท้องตลาดนะครับ
อ่า โอ้โหเป็นการเป็นเป็นมุมมองที่รวมกลุ่มเสริมทักษะให้กับกลุ่มสตรีแล้วเป็นการเป็นมุมมองต่อยอดไปอีกถึงตลาดที่จะรองรับไม่ใช่แค่จับกลุ่มแล้วก็ฝึกทักษะอาชีพแต่พอฝึกมาแล้วผลผลิตมาแล้วไม่รู้จะไปปล่อยที่ไหนอันนี้มันก็คือบั่นทอนจิตใจของผู้เป็นสมาชิกด้วยเนาะ
คือเป็นแล้วแต่สินค้าจำหน่ายไม่ได้
อ่าฮะ
แล้วก็แค่มันก็หยุดหรือว่าเป๊กอยู่ตรงนั้นเองแล้วก็ไปก็ไปให้สุดเลยครับก็บอกว่าเออวิธีทำทำเป็นแล้วแต่ช่องทางออกตลาดทำยังไงเทศบาลกระทู้ต้องช่วยเขา
ใช่ อืม อือหือ
นะครับก็เทศบาลกระทู้ก็ทำเดี๋ยวจะจะทำเป็นห้องโชว์สินค้าคล้ายๆสินค้าโอท็อปในกระทู้หมดเลยเราจะมีห้อง
อ่าฮะ
ที่ข้างล่างนะครับเราจะทำห้องไว้สำหรับโชว์สินค้า
อือหือ
สำหรับโชว์ชาวบ้านให้มาซื้อสินค้าที่เราเลือกคนที่ เทศบาล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อื่นที่มาเยี่ยมดูงานเราบ่อยมาก
อ่าฮะ
นะครับเดือนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีตั้ง สามสี่ อบทที่มาเยี่ยมเราเราก็ถือโอกาสว่าเสนอสินค้า
อ่า
ขายคนที่มาเยี่ยมไปเลยนะครับ
ที่เรามีอ่า เป็นการต่อยอดเชื่อมโยงผลผลิตในในในองค์กรในในชุมชนนี่แหละค่ะไปสู่ตลาดภายนอกแล้วก็เชื่อมั่นว่าในส่วนนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเป็นหนึ่งกำลังใจที่จะสร้างอาชีพแล้วก็นำเม็ดเงินเข้ามาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเทศบาลเมืองกะทู้เชื่อว่านอกเหนือจากกลุ่มสตรีเราสามารถเป็นอาชีพติดตัวแล้วเราสามารถไปต่อยอดบอกลูกบอกหลานบอกคนในชุมชนที่อาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกแต่เขาคือไม่สะดวกที่จะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกแต่เขาสามารถต่อยอดเองได้ที่บ้าน
มันมันจริงๆแล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบคนนี้ไม่จำเป็นต้องมารวมตัวที่เทศบาลกะทู้
อ่า ค่ะ
ต้องถามว่าไปทำเองที่บ้านได้นะครับไม้กวาดหรือว่ากระถางเนี่ยคุณไปทำเองที่บ้านได้
อ่าฮะ อืม อือฮึ
ทำที่บ้านไม่จำเป็นต้องมาทำรวมกัน
อือฮึ
บ้านใครบ้านมันนะครับไปทำสมมุติว่าทำได้บ้านนี้ สี่ด้ามห้าด้ามก็เอามาส่งที่เทศบาลกะทู้
เอามาส่งอ่า
เทศบาลกะทู้ก็จะรับซื้อเป็นส่วนกลางหรือเป็นตัวแทนที่ว่าจำหน่ายตรงอื่น
อ่าฮะ อ่า
นะครับ ไม่จำเป็นต้องมา
รวม
รวมตัวกัน
อ่าฮะ
ต้องไม่ทำอย่างอื่นหุงข้าวไป
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปอ่า
นอกเวลาหุงข้าวก็มามาสานมาทำนี่ได้ที่บ้านนะครับ
อ่าฮะ นี่แหละค่ะเป็นการต่อยอดพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มสตรีในพื้นที่เทศบาลเมืองกะทู้แล้วก็มุมมองไปต่อยอดในเรื่องของตลาดผลผลิตภัณฑ์ค่ะในเมื่อมีคนมาดูงานเราเยอะเราก็โชว์ผลผลิตของเรานี่แหละแล้วก็สานต่อเชื่อมโยงต่อจำหน่ายให้กับกลุ่มที่มาศึกษาดูงานแล้วก็มันเป็นสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันแล้วก็จำเป็นกับแต่ละองค์กรด้วย ไม้เปลี่ยนจากไม้กวาดทางมะพร้าวเป็นสู่ไม้กวาด
อย่าขวดพลาสติกครับ
จากขวดพลาสติกแล้วก็ยังมีในส่วนของ กระถางหรือตะกร้าจากสานจากเส้นพลาสติกซึ่งเป็นขยะที่ทำลายยากด้วยเหมือนกันแต่เรามาปรับมาเปลี่ยนให้เป็นประโยชน์ให้เป็นรายได้เข้าสู่พี่น้องประชาชนโอ้ตรงจุดนี้เริ่มต้นจากหกสิบตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองแต่ลักษณะเช่นนี้อย่างที่ท่านนายกบอกค่ะว่าไม่จำเป็นต้องมารวมกลุ่มกันแค่คุณมีทักษะวิชาชีพทำด้วยตนเองที่บ้านแล้วค่อยมาส่งต่อผลผลิตนั้นให้กับเทศบาลเมืองกะทู้ให้กับชมรมในการให้กับกลุ่มเพื่อที่จะขายต่อเพื่อที่จะนำรายได้มาแจกจ่ายกันโอ้ตรงจุดนี้นอกเหนือจากการเปลี่ยนเวลาว่างที่
ครับ
ทิ้งเปล่าไปวันๆก็มาปรับเป็นอาชีพเป็นรายได้ที่จะเข้ามาให้กับพี่น้องประชาชนถือได้ว่าคุณภาพชีวิตตรงจุดนี้ละค่ะจะต่อยอดสร้างความสุขมีรายได้ก็จะมีความสุขเนาะท่านนายกเนาะนอกเหนือจากกิจกรรมเหล่านี้มุมมองต่อไปยังไงกับกลุ่มสตรีแล้วก็กลุ่ม ช่วงวัยที่เป็นแม่บ้านหรือว่าพ่อบ้านที่อยู่
คือ คือจริงๆแล้วเราประชุมนัดแรก แต่งบประมาณก็มีแล้วนะครับ
อ่าฮะ
นี่คือขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามก็คืออบรมจริง
อือฮึ
นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองนี้ที่โรงเรียนเทศบาลสองกะทู้มีวิทยากร มาสอนทำสองเรื่องนี้นะครับคือถามว่าพอทำสองเรื่องนี้ การ ดำเนินการจริงๆก็จะเริ่มขึ้นนะครับคือฟังฟังที่ผมเล่าดูวิดีทัศน์ที่เขาเห็นเขาอาจจะไม่สัมผัสเรื่องจริงมันอาจจะเป็นเรื่องยาก
ค่ะ อือฮึ
เราเลยให้วิทยากรมาสอนกับกลุ่ม แม่บ้านเลยนะครับให้เห็นชัดๆจริงๆและสามารถไปทำได้จริงเลยนะครับนี่คือขั้นตอน
อือฮึ
การ ลำดับ ความจำเป็นหรือว่าตามขั้นตอนที่ทำได้จริง ของโครงการนี้ครับ
ฟังแล้วนอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าจะมีโครงการอื่นที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอีกเยอะเลยเลยทีเดียวละค่ะท่านนายกวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ดิฉันนภพันธ์ พลายพันธ์ทีมงานสวทภูเก็ตแล้วก็ท่านนายกคงต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ